สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
เอาเริ่มแล้วนะเร็วๆได้เร็วเร็วเร็วอ่าอ่าจูเนียร์ฟลุ๊คครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
มางาน KAZZ Award เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยตื่นเต้นแล้วก็ยินดียินดีใช่ครับ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจมากเลยครับที่ทาง KAZZ Award แล้วก็จัดงานได้ที่เอ่อขอโทษครับที่ทาง KAZZ Award ได้จัดงานให้กับพวกเราในวันนี้นะครับผมทุกคนเลย
งานอ่ารับอ่า ใช่ครับผมจริงๆก็ทุกฝ่ายเลย
ใช่ทุกฝ่ายเลยทุกฝ่ายเลยครับ
เราปีแรกที่มาหรือเปล่าคะ
ปีแรกครับผม
ในปีแรก
ปีแรกเลยครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศแบบเดินพรมแบบโอ้โหเสียงกรี๊ดต้อนรับเราเพียบเราเปล่า
อ๋อ ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีจริงๆเลยนะครับผม่กรี๊ดเสียงดังมาก
ใช เสียงดังเขินเลย
วันนี้วันนี้คือทางนู้นรับรางวัลไปแล้ว
ครับผม
ครับ
เรามาเชียร์ใครอีกไหม
เชียร์ผมเชียร์ผม
ใคร
ผมเหรอหมายถึงผมเหรอไม่เชียร์เขาแหละเขาได้รางวัลน่ะ
เออ
เมื่อไหร่ผมจะได้เมื่อไหร่คุณจะได้มาเชียร์บ้าง
เหรอ
เรามาเชียร์เขาหรือเรามาเชียร์ใคร
มาเชียร์เขา
อืม
เขาได้รางวัลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ยินดีกับเขาด้วยเออแกไม่ได้ไม่ได้ได้คนเดียวไม่ได้ได้คนเดียวได้ทุกคน
นอกจากนี้เรามีลุ้นรางวัลอะไรอีกหรือเปล่าหมายถึงว่าลุ้นเชียร์ใครอีกไหม
อ๋อ
ก็จริงๆก็ทุกๆคนเลย
<laughs> จะตอบมาไม่รู้ได้ไหมเนี่ยครับผมจริงๆก็ก็ก็เชียร์ทุกคนที่ที่ได้โอ้ยตกใจก็เชียร์ทุกคนที่ได้นี่พี่ไม้เลยพี่ไม้หนุ่มปังแห่งปี
ทุกทุกๆคนเลย พี่ไม้ครับผม พี่ไม้เลยครับพี่ไม้เลย
เออ
สุดยอดพี่ไม้หล่อมาก
อ่ะเราไปไป fan meet กันมาใช่ไหมคะ
ครับผม
เพิ่งไป fan meet มาใช่ไหมเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ครับผม
อบอุ่นมาก
คุณใช่แฟนคลับที่ไทเปต้อนรับเราอย่างดีเลย
ใช่
ประหนึ่งบุคคลในครอบครัวท่านหนึ่งเลยจริง่
ใช
มีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมแฟนๆที่ไทเป
ก็มีเพลงใหม่ที่แบบไม่ได้ไม่ได้โชว์ที่ไทย
ๆใช่ก็ไปโชว์ที่นู่นมีร้องเพลงแล้วก็มี
มีเกมมีกิจกรรม
มีเกมมีเกมกิจกรรมอะไรด้วยครับ
ไม่แล้วแฟนๆเขาทำอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้างไหมที่แบบเฮ้ย
อ๋อก็มารอรับเราที่
ใช่
ที่สนามบินตั้งแต่วันที่มาเลยครับแล้วก็ส่งกลับด้วย
ใช่ แล้วก็แล้วก็มีตู้ตู้ตู้ถ่ายรูป
อ๋อ ตู้ถ่ายรูปใช่ตู้ถ่ายรูป
ตู้ถ่ายรูป ตู้ถ่ายรูปเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันเป็นแผ่นนะพี่
อ่า
ตู้ตู้ถ่ายรูป
เออตู้ถ่ายรูป
ก็คือเราแบบเซอร์ไพรส์เลยไปไม่ไม่เคยไม่มีมาก่อน
ไม่คือเขาเขาเขียนขอบเป็นรูปพวกเราไงครับเหมือนแบบ
อ๋อไม่ไม่เคยรู้เลย ใช่
ขอบเป็นรูปพวกเรา
แล้วเราเข้าไปถ่ายมาไหม
ถ่ายถ่าย
ถ่าย
แฟนๆเห็นหรือยังโพสหรือยัง
ถ่าย
ยัง
เอาทำไมรออะไรรอเลิก
ยัง ยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้โพสต์เหรอเออยังยัง
อ๋อเหรอ ยัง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 
ยังยัง
โพสไหม
โพสต์โพสต์โพสต์อยู่แล้วโพสต์อยู่แล้ว
โพสโพสโพสครับโพส
โพสเลยไหมอ่ะมือถือมาโพส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจบงานก็ขอสัมภาษณ์ก่อนเออสัมภาษณ์
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
เออสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
หลายมีมีหลายรูปเหรอเลือกอยู่เหรอหรือยังไง
ไม่มีอยู่รูปเดียวแหละ
ไม่เป็น รูปเดียว รูปเดียวแหละครับ
เออ
เย้
อ่ะอันนี้เราลุ้นทุกคนแล้วได้รางวัลหมด
ได้ใช่ครับ
นอกจากนี้เรามีอะไรอีกไหมเพราะว่าแฟนมีตเราที่ผ่านมาก็คือโอ้โห เป็นทำร้ายเหมือนกันเนอะทั้งมีมทั้งอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
ครับผมถามว่าจะมีอีกไหมเหรอหรือว่าไงนะไม่ได้ยิน
เอ่อแฟนมีตแฟนมีตของเราที่เพิ่งผ่านไปเนอะเอ่อ
จะมี
ครับผม
คุณได้ไปต่อที่ไทยอ่ะเออ ก็วันนั้นก็คือแฟนๆรูปเลิฟอะไรพวกนี้เต็มไทม์ไลน์เลยเป็นยังไงบ้างก็ไปดู feedback
ใช่
โอ้โหดีมากพี่แปดดีมาก
เขาก็อยากให้กลับไปอีก <laughs> เขาอยากให้
ว่าจะให้ไปต่ออีก
อยากให้ไปอีกใช่
ใช่ใช่เขาอยากให้ทำอีกอยากให้มีแฟนมีตอีกอะไรแบบเนี้ย
ใช่อยากให้มีแฟนมีตอีกที่ไทยก็เหมือนกัน
ใช่ มีไหม
ยังตอนนี้ยังก่อน
ก็ ข้างบนเลยครับไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์จากพวกเราก่อนใช่
ใช่
เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย
ครับผมโปรเจกต์พิเศษ
โปรเจกต์พิเศษ
ใช่
ประกาศไปหรือยังคะ
ประกาศแล้ว
ประกาศในงานแฟนมีตไปแล้วครับผม
มีอะไรบ้าง
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
อ๋อยัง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 ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับผมยังอยู่ในกระบวนการอยู่ขั้นตอนอยู่ครับ
แสดงว่าคือได้เจอแน่นอนได้เจอ
ได้เจอครับ
ครับผม
แน่นอนใครที่รออยู่
ใช่ครับ
ให้รอก่อน
ได้เพราะว่าอ่าในซีรีส์เห็นแต่แบบขมๆไงเขาเลยอยากเห็นหวานเยอะๆบ้างมันหวานน้อยไป
รอก่อนแป๊บนึง อ่าใช่แต่จะออกมาในรูปแบบไหนนะรูปแบบซี
เออใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะหวานเลยหวานร้อยอ่ะ
รีส์หรือเปล่านะ
ใช่หวาน
หวานร้อยเลย
วันนี้หวานร้อยโชว์หน่อยได้ไหม
ลอย
ยังไง
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วายเป็นไง เออหวานหวานไม่ถึงร้อยก็ได้หวานแปดสิบ
ทำยังไงอ่ะ
เออทำยังไงดีอะเวลาเราหวาน
จริงๆพวกเราผมหวานไปกันที่ไทเปไปแล้วอ่ะ
โอ้
จะต้องเห็นที่นี่อีกเหรอ
แล้วแฟนชาวไทยล่ะเออ
เดี๋ยว
อะไรทำก็เห็นแล้ว
<laughs>
เขาอาจจะอยากเห็นแบบสดๆที่ไทยบ้างนี่
คือทำอะไรอ่ะอ่ะอ่ะขอตัวอย่าง
นี่
ไม่ตัวอย่าง บอกบอกหน่อยเกริ่นได้ไหมต้องทำไงแบบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เรื่องอะไรที่กูรู้หวานยังไงดีเออ
ยังไงอ่ะซีรีส์เราขมนะ
เออ
ไม่มันไม่ได้เฉพาะแปดแปดไงเราไปต่อแบบหวาน
อ่าอ่ะให้เกริ่นเกริ่นก่อนเดี๋ยวที่เหลือไปรอดูในซีรีส์ภาคต่อเลยกันไม่ซีรีส์หรือเปล่า
ซีรีส์หรือเปล่า
เออ
ไม่ได้เลยเออ
เออไม่ได้เออเออพลาด
ตัดไม่ทันแล้วเจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอนครับ
ครับ
แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ
นอกจากนี้คือ
นอกจากความพิเศษที่ประกาศไปแล้วเนี่ยเรามีอะไรอีกไหมเราสองคน
อ๋อของผมก็มีปลายปีมีละครเอ่ออุบัติรักเกาะสวรรค์ครับแล้วตอนนี้กำลังถ่ายยี่หวาดาตังอยู่ครับ
ครับผมของผมก็กลางปีนี้จะมีน่านฟ้าชลาลัยครับผมแล้วก็มีเอ่อยายปลาไหลกับนายไฮโซแล้วก็ สิบตุลาคมนี้นะครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสองครับฝากด้วยนะครับผม
เพราะเราก็งานแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะทั้งคู่เลย
นี่ ครับผม
งานแน่นๆกันเลยรักษาสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
โห
ช่วงนี้ก็
ไอออกไอแคกอยู่แล้วทุกวันเนี้ย
ไม่อากาศมันเปลี่ยนไง อากาศมันเปลี่ยนเร็วเกินก็เลยแบบ
ใช่
นิดนึง
เจ็บคอนิดนึง
แต่ว่ายังไหวอยู่
ไหวสบายมากครับ
ไหวครับ
อ่ะขายคู่เราหน่อยหมายถึงว่าขายงานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครสนใจติดต่อ
อ๋อ
อ๋อ
ครับผมสำหรับสำหรับพรีเซนเตอร์นะคู่นะรับนะครับพูดตรงๆเลยว่ารับพรีเซนเตอร์คู่นะ
<laughs> ว่างอยู่นะครับ
ว่างมากเลยนะครับผม
ว่างเลย
พร้อมทำงานเสมอ
ใช่พร้อมทำงานเสมอ
จะจะให้ไปโชว์ตัวที่ไหนก็พร้อมได้หมดเลยได้เลยครับผม
ได้เลยฮะ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างเลยครับผม เอาเพลงก็ได้ครับผม
ได้โหได้ได้
สำหรับงานไหนที่ฝึกให้ได้หมดนะฮะ
เออ
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอโทษนะ
พี่เขาบอกไม่ได้อะไรเลย
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ครับผม